คำถามแรกนะครับคือหัวหน้ามาทำงานที่นี่ได้อย่างไรครับ หรือคุณมาทำงานที่นี่ได้อย่างไรครับ หรือผู้สัมภาษณ์งานนะครับที่สัมภาษณ์งานเราตอนนั้นนะครับ เราสามารถถามได้เลยนะครับ เช่นพี่เบนเป็นผู้สัมภาษณ์งานน้องคนหนึ่งนะน้อง A ก็ได้นะครับ น้อง A ถามพี่เบนว่าขอโทษนะครับคุณเบนคุณเบนมาทำงานที่นี่ได้อย่างไรครับ How do you come to work here? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับที่เราถามผู้สัมภาษณ์เรานะครับ จะทำให้เรารู้นะครับว่าเฮ้ยผู้สัมภาษณ์งานของเราเนี่ยเริ่มทำงานที่นี่ได้อย่างไร มาทำงานที่นี่ด้วย passion อะไร แล้วเขาได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำงานที่นี่เขามีความสุขอย่างไรนะครับ แล้วเขามาสมัครงานที่นี่นะครับมาเริ่มงานที่นี่เนี่ยหลายๆครั้งนะครับเราได้คำตอบว่าเขาเริ่มงานมา 5 ปี 7 ปี 10 ปี เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งเล็กขึ้นมาตำแหน่งใหญ่ เขาเรียนรู้อะไรกับบริษัทเขา enjoy อะไรกับ Product นะครับเราจะเห็น passion ของหัวหน้างานเรานั่นเองนะครับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ดีมากๆคำถามหนึ่งนะครับที่ทำให้ ผู้สัมภาษณ์งานนะเห็นว่าเราเนี่ยอยากจะรู้story ของเขาด้วยนั่นเองนะครับมากกว่าที่เขารู้story ของเราตั้งเยอะแล้วสัมภาษณ์งานเป็นชั่วโมงนะครับดังนั้นคำถามนี้นะครับน้องๆ หัวหน้างานมาเริ่มงานที่นี่ได้อย่างไร คุณเบนมาเริ่มงานที่นี่ได้อย่างไร เป็นคำถามที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ เก็บไปใช้ได้เลยครับ